เอา เอา เอานี่ เอานี่ เอา
ที่เคย
ปะ
ไปเหไป งานแล้ว
เอา เอา ครับ เสื้อผ้าเขาดิ มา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  เดี๋ยวมาเส้นภาพอีกครับ ครับใช่ผมมากินต้องใช้
เอาไปสวมมันก่อนตัวสวมกับบังกันมันก่อน เอามายิงใกล้ๆครับคุณอา
ขอบคุณครับ
เก็บ เดี๋ยวไม่ให้รางวัลแล้วลูกเก็บ เก็บ action ด้วย action มองกล้องครับ เก็บสูง แอบสูงเอามองกล้องครับ โชคดีนะครับขอบคุณครับ เอาหัวสูง
เจ้าดึงผาขึ้นอีกแน่ดึงผา เออ
โชคดีนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะวันนี้ครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
ต้นผาป้าเด้ที่เทื่อ อ้วนมาถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่เบิ้ง
เอามา
เออดีค่ะถ่ายรูปคู่รอๆเลย
หามุมไม่ดีไปแห
มุมจังสี่ตัว
โต๊ะหน้าโต๊ะมาขวางไว้ เอาโต๊ะมาตั้งข้างหน้าแล้วเอาต้นเงินมาไว้ก่อนแล้วก็ถ่ายรูป
ไม่ต้องใส่
หมดแล้วหมดน้ำปลาปลาแล้ว
ให้ทิศขวัญเดี๋ยวมาถือให้
ตั้งไว้ที่ เอาเงิน
เสือหมูเด้งมือนั่นนะนี่ หมูเด้งมือนั่นเลยนะ
ต้นเงิน
จ้ะ มีตัวแม่แล้วก็ ลูก
เป็นลูกจริงๆเหรอคะ
ไม่ค่ะ ลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ที่มีงานนี้เป็นพายที่ไม่มีงานนี้เป็นผู้หญิง
ช้างผู้ชายเขาเรียกพัง
พาย
พาย
จ้ะ
และช้างผู้หญิง
พัง เป็นช้างพัง
แล้วน้องทำไมไม่มาด้วย
เดี๋ยวแต่งตัวอยู่ยังไม่เสร็จ
แต่งตัวยังไม่
จ้ะแต่งรอยังไม่เสร็จ
มาไหนอีกมาพี่ไม่ฟังกับพูด
นี่บังเอิญมากลาง นี่มัดช่วงนี้ นี่ค่ะ
ต้องอยู่ระหว่าง
พี่อาร์มเงียกออกไป เออต้นเงินอยู่กลาง
แสง
โอ้ยอ้วนเคาะยาง
มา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 แสงมา
เออสาธุสาธุบุญ
น้องทำอะไรนี่
ขบวนสูง บนโชว์โชว์ครับ ไอเสียงเข้าไปไอเสียง โอ้ยเบิ่งเบิ่งตัวหน่อยหน่อยเพิ่นนี่ เอ็กเอ็กเอ็ก action อีก
ลงมือ
อ้วนมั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 น อ้วนมันมันแล้วเด่น มื้อนี้บ่าย3 โมงแรงนี่ล่ะมันมัน
เอาไว้ไหนอ่ะ หมวกนะเอาไว้ไหน
ลุงลังไปไม่ได้ลุงลัง
ไม่ได้
ลุงลัง
มาร้านไปก่อนบอก
กระเป๋ามาเลย
หันหน้ามาให้เพิ่นสิถ่ายรูป ไอแสงไอแสง
มามาแสง มาได้แสง
เสียงจันทร์ ไอแสงไอแสง
สุบน ลงมือ เดี๋ยวดอกเขาให้เอาเอาดอกเงินบุญเขาเอาดอก เขาเอากับแม่แม่ตัวนี้ก็ได้แม่แม่ใจดีอย่าง
โอ้ยรูปหล่อๆเลยครับ
น้องเอ้ย โอ้ยจะเมียนเอามาบริงานบริการเลยไหม
เด็กหน่อยเนาะธรรมดายายเอ้ย
แม่ควานปักหมุดเลยค่ะกำลังใจแม่แม่มาแล้ว เอาละเนาะบาทหนึ่งปักหมุดก็บ่เป็นอีกแล้วเด้อแม่แม่เอ้ย
ตัวบ่ได้คัดลอกไว้ติ
ให้พ่นเฮ็ดให้มือหันใดคัดลอกบ่หึ
ก็ต้องพิมพ์น้ำมัน นี่ต่างหาก
เครื่องที่เคยคัดลอกไว้มันอยู่อีกเครื่องนึงแหม่ข่อยเลยบ่ได้เอามาจ้า ค่ะคุณแม่เดี๋ยวแม่ควานจะลองดูก่อนนะคะ บ่ได้คัดลอกไว้เลยจ้ะ แม่นบ่ บ่ได้คัดลอกไว้เลยจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน
คนบ่ได้คัดลอกไว้นี่แล้วกันเลย ก็ต้องพิมพ์ไปพิมพ์ซื้อตัวในอีกเครื่องนึงไปเลย โอ้มา action คนหล่อนะครับ
เอาแนวกล้องครับแนวกล้อง
โอ้เบิ่งค่ะ
ให้ยายวันถ่ายรูปแป๊บนึงหันนะ
ไอเสียงกับน้องนะโม
ได้ ช้างไปแล้วช้างไปแล้ว นั่นไง โอเคได้อยู่
ยุทธหัตถีอีก
มาเลยมาถึงกลางเลยครับมาถึงกลางเลยเอาบัวสูงมองกล้องครับคุณอา
มา เร็ว เวลาแห่ไม่ได้ถ่ายด้วยเวลาแห่
มองกล้องครับไม่ต้องมองช้างเอาบัวสูง
เอาเร็ว
เอามองกล้องครับมองกล้อง
มองกล้องนะไม่ต้องมองช้างนะครับ มองได้รูปได้แต่เอาไปไม่ได้นะครับ
มาตัวเองมาเร็วๆ
เอามองกล้องครับบัวสูง
เย้ น่ารัก เย้
จับได้ครับเอา
มาเวลาเฮเขาไม่ได้ถ่ายได้มาเร็วๆผมสู้อีกชั้นหน่อย
โอเคไหม
จับได้เลยครับมองกล้อง
อีกชั้นลูกอีกชั้น
เอาบัวสูง
ลูกสวย
เดี๋ยวแม่หน่อยแม่ก็สวยเลยเดี๋ยวแม่ให้รางวัล
แม่ให้รางวัลลูก
เดี๋ยวมีรางวัลให้ เดี๋ยวแม่มีรางวัลให้ บัวสูงเดี๋ยวมีรางวัลให้ ครับ
ทุกท่าเลยทุกท่าเลย
action
เอา
นานๆนะครับ จะพ่อหนุ่มหล่อนะครับนานๆนะครับ
<laughs> น้ำโล
อย่างเงี้ย ดูมือ
เจ้าดึงผ้าขึ้นไปเนี่ยปิดตานะโมนั่น
ค่ะ
นะโมดึงผ้าขึ้นไปเจ้าติ้งมา
มาดูคน action หน่อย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 ไม่ต้องมองช้างลูกไม่ต้องมองช้าง
ปิดตา
มองกล้องลูกมองกล้อง เอาทุกคน ดูมือ ยืนได้ครับ action action ไม่ต้องมองช้างนะลูก มองกล้องลูกมองกล้องมองแม่ลูกไปข้างบน ดู
เอาเลยมองกล้องเดี๋ยวผม action ให้เดี๋ยวตายจับหัวสูง action เดี๋ยวขยับไปหัวสูง สูงสูงสูง สูง สูง ครับผม thank you thank you thank you
ครับสวยๆ
ครับผมถอย
ครับ
ขอบคุณครับ
มองกล้องมองกล้องครับมองกล้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ๆเนอะที่ให้รางวัลกับพลายค่ะ
ได้ครับเอาเลย
ถ่ายยืนข้างๆค่ะ
เอาเย็บมองกล้องเย็บ
ขอบคุณครับ
โชคดีนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะวันนี้ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะมื้อนี้ โอ้ย เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปตอนนั้นก็ได้
เก็บมาเก็บ ครับสวย
สวัสดีจ้าน้องลุง
ครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆครับผม
นะคะมา
เดี๋ยวให้รางวัลแล้ว มายืน
ศรีสะเกษค่ะ
ฝั่งไหนชอบฝั่งไหนชอบฝั่งไหนเอาแบบนั้นแหละ เดี๋ยวนี้จะได้เห็นช้างหมดทุกตัวได้เห็นชุดผ้าไหมด้วยสวยๆ